เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมช้างเผือกถึงสำคัญขนาดนั้น ผมเองก็สงสัยมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่ง อาจารย์ครับทำไมช้างเผือกถึงหายากจัง ผมถามอาจารย์สมชายขณะที่เราเดินป่าด้วยกัน อาจารย์ยิ้ม ไม่ใช่แค่หายาก แต่พวกมันคือปริศนาที่ถูกซ่อนไว้ต่างหาก อาจารย์เล่าว่าช้างเผือกไม่ใช่แค่ช้างสีขาว แต่เป็นประตูเชื่อมต่อกับพลังงานบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่เรื่องเล่าโบราณบอกว่า ช้างเผือกคือตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ อำนาจบารมี และความสงบสุข หลายคนเชื่อว่าช้างเผือกสามารถหยั่งรู้อนาคตได้ พระเจ้าแผ่นดินในอดีตจึงให้ความสำคัญกับช้างเผือกมาก เพราะเชื่อว่าจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมือง แล้วเรื่องนี้เป็นความจริงหรอครับอาจารย์ ผมถามอย่างสงสัย อาจารย์หยุดเดิน หันมามองผมด้วยสายตาที่จริงจัง ความจริงบางครั้งก็ถูกซ่อนไว้ในตำนานไงล่ะ ถึงวิทยาศาสตร์อาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้ แต่เรื่องราวของช้างเผือกก็ยังคงเป็นความลับที่น่าค้นหา และเป็นสัญลักษณ์ที่เตือนใจเราถึงคุณค่าของธรรมชาติ และความเชื่อที่สืบทอดกันมาครับ